เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map พระราชาจอมโหดนะทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยฟิว โอ้เปิดมาถึงปุ๊บแล้วอยู่ในทางเดินเหรอเนี่ยเป็นห้องขังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนมีที่นอนด้วยแล้วมีมงกุฎให้เราเก็บเราเก็บมงกุฎเลยนี่อะไรเหรอเนี่ยพระราชาตัวจิ๋วเหรอตรงนี้น่ะโอ้โห มีที่เติม Robux เต็มไปหมดเลยทุกคนนี่แล้วก็มีพระราชาตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ล่ะใช่แล้วล่ะมีพระราชาตัวใหญ่อยู่ด้วยเราจะทำยังไงกันดีฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกนะไอเด็กน้อยโอ้เกาะอยู่ตรงไหล่เราเหรอได้เลยเพื่อนไปกันเลยจืบกดตรงนี้นะครับต้องกดปุ่มก่อนทุกคนไปกันเลยจืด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 โอ้พระราชาตื่นแล้วพระราชาตื่นแล้วหนีกันเลยดีกว่าหนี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 โอ้วิ่งตามเราไม่ทันหรอกตามเราไม่ทันหรอกอ่ะเจ๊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 อ่ะได้ได้ได้อ่าไม่ทันหรอกไปแล้วจ้ายูฮูไปกันเลยไปกันเลยตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหห้องโถงของพระราชาเหรอน่ากลัวจริงๆเลยทหารใจเย็นๆทำอะไรเราโอ้แล้วกิ้ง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 ลงมาข้างล่างแล้วล่ะทุกคนโอ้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 น่ากลัวจริงๆเลยเราอยู่ในคุกเหรอเนี่ยทุกคนนี่เป็นคุกใต้ดินนะทุกคนน่ากลัวมีป้ายประกาศจับตัวเราด้วยมีค่าหัวสูงสุดถึงเก้าโอ้ตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเลยล่ะทุกคนค่าหัวเราแพงมากๆเลยโอ้โหตรงนี้เป็นที่ให้กระโดดหลบตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเจ้าหนูยักษ์เหรอขอตั้งชื่อว่าสตีฟแล้วกันนะว่าไงสตีฟว่าไงฉันโดนจับอยู่นานแล้วล่ะไอเด็กน้อยแกจะทำอะไรฉันได้เลยนะช่วยฉันออกไปด้วยนะไอเด็กน้อยได้เลยเดี๋ยวเราจะกำจัดพระราชาให้แล้วเราจะขึ้นเป็นใหญ่แทนเลยล่ะฮ่าฮ่าไปกันเลยไปกันเลยจืดจืดต้องพังประตูนะทุกคนพังแล้วประตูพังแล้วแล้วไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย โอ้ตรงนี้ให้เติม Robux โอ้โหมีรูปพระราชาเต็มไปหมดเลยทุกคนเจ้าเฮนรี่ที่สามแน่ๆเลยชื่อเฮนรี่ที่สามนะทุกคนพระราชาสายโหดนั่นเองตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้มีคนเฝ้าอยู่ด้วยนอนโอ้มีกลิ่นตดซะด้วยทุกคนตดออกมาเขียวๆนั่นไงเขียวๆนั่นไงทุกคนมีรอยตดซะด้วยโอ้โหกินอะไรมาแล้วเนี่ยกลิ่นเหม็นถึงตรงนี้เลยใช่แล้วล่ะฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะกลิ่นตดเหม็นมากๆเลยโอ้นั่นไงกลิ่นตดเหม็นมากๆเลยแล้วก็วิ่งตามเราซะด้วยวิ่งตามมาเลยมาเลยมาเลยทำอะไรเราไม่ได้ละซี่มาซี่มาซี่มาซี่จืดจืดเรารอดแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่าไม่ทำอะไรเราไม่ได้ละซี่ไปกันเลยดีกว่าจืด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 ไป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 พังประตูดึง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 เรียบร้อยพังประตูแล้วตรงนี้ก็เติม Robux นะทุกคนแล้วก็มีโอ้เป็นสะพานยักษ์โอ้ดูสิทุกคนข้างล่างคงจะเป็นลาวาร้อนระอุแน่ๆเลยไปกันเลยดีกว่าจืบแต่ต้องกดปุ่มสองปุ่มนะครับมีปุ่มตรงนี้กับปุ่มตรงนี้นะทุกคนไปกันเลยจืบ จืบแล้วก็กระโดดจึงจึงไปเรื่อยๆนะทุกคนกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยจืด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 ไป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 อูน ไปเลยไปเลยชึบปุ่มแรกให้เรากดกดแล้วมีอะไรขึ้นมาโอ้มีเสาเหล็กขึ้นมาเสาปูนนะทุกคนเสาเหล็กเสาปูนโอ้โหกระโดดเลยจึงเราต้องกดอีกปุ่มหนึ่งนะทุกคนอีกปุ่มหนึ่งก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ไกลมากเลยไม่เกินความสามารถของเด็กชายอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าไปกันเลยไปกันเลยจืดจืดจืดโอ้กระโดดไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนฟืบกดปึ้งเรียบร้อยแล้วมีอะไรแล้วเนี่ยโอ้นั่นไงสะพานปูนขึ้นมาแล้วไปเลยจืบ จืบมีสะพานปูนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ข้ามลาวาได้สบายนะสิอูนอูนไปเลยอู้แล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยให้เราพังประตูไปอีกแล้วเหรอได้เลยเราจะพังประตูละปึ้ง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 เรียบร้อยโอ้เป็นอะไรล่ะเนี่ยตรงนี้น่ะทุกคนโอ้เป็นสะพานยักษ์แน่ๆเลยข้างหน้าก็มีอะไรก็ไม่รู้หนามแหลมๆคอยพุ่งขึ้นพุ่งลงนะทุกคนระวังดีๆล่ะไปกันเลยชืบโอ้มีสะพานตกลงไปด้วยเหรอสะพานตกลงไปอย่างนี้น่ากลัวนะเนี่ยโอ้ไปเลยไปเลยไปเลยจึ๊บจึ๊บกระโดดจึงโอ้เราผ่านมาได้อย่างงดงามเลยไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้ให้เราระวังตัวดีๆนะทุกคนมีอะไรพุ่งขึ้นมาด้วยเราต้องรออย่างใจเย็นใจเย็นพอแล้วแล้วก็กระโดดเลยจึงเราผ่านมาได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้ใจเย็นโอ้ตัวเราแตกเลยเรารีบกระโดดเกินไปนะทุกคนเอาใหม่นะไปพร้อมกันเลยจืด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 โอ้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 ตรงนี้ให้หล่นลงมาโอเคหล่นลงมาแล้วไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่จืดจืดแล้วตรงนี้ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างโอ้เราขึ้นบนลงล่างเป็นสูตรเหรอเนี่ยตรงนี้กระโดดได้ไหมกระโดดเลยละกันไปเลยตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเป็นหน้าโอ้เป็นสีแดงแล้วทุกคนโอ้เรียบร้อยตัวเราแตกเลยโอ้โหเราต้องรออย่างใจเย็นมากกว่านี้นะทุกคนต้องใจเย็นให้มากขึ้นจืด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 เราจะต้องตรงไปเลยต้องไปหลบนะครับถ้าเป็นสีแดงจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะทุกคนสีแดงเป็นสีเหลืองแล้วเต็มตัวเป็นสีแดง เหมือนไฟแดงไฟเขียวเลยนะทุกคนจืบไฟแดงแล้วเราก็ห้ามไป จืบโอ้ไปกันเลยจืดจืดตอนนี้เป็นไฟเขียวแล้วไปกันได้เลยไฟเขียวแล้วยูฮูไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยตรงนั้นมีมงกุฎให้เราเก็บแต่เราไม่เก็บนะทุกคนเราไม่ชอบเก็บมงกุฎนะมันเสียเวลาเรานะทุกคนข้างล่างนี้เป็นลาวาร้อนระอุน่ากลัวจริงๆมีกรงพิเศษซะด้วยกรงใหญ่ยักษ์นั่นเลยโอ้โหน่ากลัวจริงๆไปกันเลยดีกว่าจืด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 เรากระโดดไปตามทางเลยตามทางวัยรุ่นนะทุกคนจืดจืดเราเป็นวัยรุ่นไทยใจกล้ายูฮูไปเลยไปเลยไปเลยจืดจืดจืดกระโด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 ดจึงตรงนี้ให้เราปีนบันไดปีนเลยจืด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 ปีนมาได้แล้วขึ้นมาแล้วไปทางไหนต่อละเนี่ย โอ้ให้เราปีนขึ้นไปข้างบนเหรอได้เลยไปกันเลยจืบกระโดดหลบตรงนี้ตรงนี้เป็นปูนนะทุกคนปูนทางเดินให้เราเดินไปนะทุกคนไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับจืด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 ไปเลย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 อูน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 กระโดดจึงตรงนี้เป็นโอ้โหข้าหัวประกาศจับเราอีกแล้วไปกันเลยดีกว่าตรงนี้เราขึ้นสะพานโอ้โห สะพานนี้น่ากลัวจริงๆเป็นเขาวงกตหรือไงกันล่ะเนี่ยน่ากลัวจริงๆฟึบฟึบฟึบไปเลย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 อุ๊ยจุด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 กระโดดจึงจึงจึงกระโดดจึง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 โอ้เริ่มมึนหัวแล้วล่ะเริ่มมึนหัวแล้วโอ้ตรงนี้เป็นทางดาบให้เรากระโดดข้ามนะทุกคนเจ้าโอ้โหมีพ่อครัวพ่อครัวด้วยเหรอพระราชากลายเป็นพ่อครัวได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหปราสาทนี้อยู่กันกี่คนละเนี่ยปราสาทใหญ่โตจริงๆเลยตรงนี้มีหลอดเลือดขึ้นมาแล้วให้เรามะเขือเทศได้เลยกระสุนมะเขือเทศเอาไปเลยน้องจึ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 งมาเลยตามมาตามมาเลยจืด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 ยิงยิงยิงใช้กระสุนมะเขือเทศยิงปึ้งปึ้งพยายามจะวิ่งมาหาตัวเราให้ได้เลยเหรอปึ้ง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 ยิงเลยจึงโอ้มีกระโดดหลบซะด้วยอย่างเท่เลยจืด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 ยิงปึ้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 งโอ้โอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นนัดสุดท้ายแล้วทุกคนอีกสองนัดสุดท้ายปิ้ว เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ายูฮูทำอะไรเราไม่ได้ละสิยากหน่อยนะไอ้น้องฮ่าฮ่าฮ่าไปกันเลยดีกว่ามีอะไรให้เราเจออีกข้างหน้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนการผจญภัยของเราครั้งนี้จะต้องเต็มไปด้วยขวากหนามแน่ๆเลยทุกคนเข้ามาในอุโมงค์แล้วอุโมงค์จืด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 ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยจืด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 ไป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 อุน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 แล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้ห้องน้ำสามห้องให้เรากดเหรอขอดูเลยนะโอ้โหห้องน้ำที่สองนี่เห็นรูปคนชัดเจนเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคนแล้วห้องน้ำแรกก็เหมือนกันโอ้มีทหารรออยู่เราจะไม่เปิดนะทุกคนเปิดหน่อยก็ได้ลองดูโอ้เรียบร้อยปึ้งเรียบร้อยเราเลือกประตูที่ผิดนะทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยตรงนี้แหละเราต้องไปตรงประตูนี้ใช่แล้วล่ะแล้วเราก็เก็บจอบมาแล้วเราก็ขุดเลยขุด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 เหมือนไม้คราฟเลยนะทุกคนขุดลงไปแล้วเราก็เข้ามาในท่ออีกครั้งในอุโมงค์น่ากลัวลึกลับนั่นเองไปกันเลยจืบกระโดดจึงลงไปข้างล่างโอ้ข้างล่างนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหทางข้างหน้าอีกยาวไกลมากๆเลยทุกคนฟืบแล้วตรงนี้เป็นอะไรโอ้เรียบร้อยตรงนี้เป็นหุบเขาเหวพิษแน่ๆเลยทุกคนเป็นน้ำพิษนะทุกคนระวังให้ดีนะน่ากลัวจริงๆเลยแบบนี้นะแมปนี้ก็กว้างใหญ่มากๆเลยกว้างใหญ่สุดๆไปเลยล่ะทุกคนกระโดดจึงโอ้เพื่อนลาก่อนนะเพื่อนหล่นลงไปข้างล่างมันน่ากลัวนะระวังจะโดนกินนะใจเย็นใจเย็นเราผ่านตรงนี้มาได้แล้วแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรล่ะเนี่ยจืบโอ้เป็นเรือให้เราข้ามไปนะทุกคนข้ามไปได้เลยจืบไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยสักนิดเดียวใช่แล้วแหละไม่ยากเลยไอเด็กน้อยมันยากเกินไปน่ะฉันว่าแกไปเริ่มใหม่ดีกว่าไหมโอ้ไปเริ่มใหม่เหรอไม่เอาเรามาไกลแล้วเราจะไม่กลับไปอยู่จุดเริ่มต้นหรอกนะตรงนี้เป็นทางให้เรากระโดดละเพื่อนใช่แล้วล่ะเป็นทางให้เรากระโดดเป็นเขาวงกตน่ะถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงบ่นไปเรื่อยๆก็มาถึงได้เลยโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเป็นโอ้โหประตูวิเศษข้ามประตูมิตินะทุกคนเหมือนโดเรมอนเลยไปกันเลยดีกว่า ฟืบจึ๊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 บไปเลยเข้าไปเลยฟิวโอ้ตัวนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยให้เราวิ่งเร็วเหรอได้เลยมาพลังเริ่มมาแล้วล่ะพลังมาแล้วตัวเรากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วทุกคนมีสีเหลืองด้วยซุปเปอร์ไซย่าไปกันเลยจืบจืบโอ้โหทางนี้ไกลจริงๆเลยไกลมากๆเลยจืดจืดกระโดดกระโดดกระโดดฟืบโอ้โหมีขอนไม้บังตัวเราด้วยโอ้ยเกือบร่วง มาเลยมาเลยมาเลยไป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 ปูนไปเลยไปเลยไปเลยโว้วโว้ไปเลยไปเลยฟุ้งฉันว่าเรากระโดดมาไกลแล้วนะไอเด็กน้อยใช่แล้วล่ะเรากระโดดมาไกลสุดๆไปเลยล่ะโอ้โหแล้วทางมันต้องให้เราตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยทุกคนเราต้องตรงไปข้างหน้านะครับชีวิตคนเราต้องก้าวไปข้างหน้านะครับอย่าเดินถอยหลังนะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนยูฮูไปกันเลยจืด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 กระโดดโอ้มีถังน้ำกระโดดเหยียบถังน้ำแล้วกระโดดจึงจึงโอ้ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่กระโดดได้สูงจืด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 ตรงนี้เป็นพระราชาเหรอมีเพื่อนคอยวิ่งอยู่ตรงนั้นคืออะไรเพื่อนวิ่งหนีอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคนเราลงไปเลยดีกว่าไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงกันเลยดีกว่าไปฟิว โอ้มีหลอดเลือดมา king เฮนรี่ที่สามจริงๆด้วยเป็น king เฮนรี่ที่สามสินะโอ้มาเลยเราจะยิงปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหถือดาบกับโล่เหรอเรามีปืนนะเรายิงปืนเลย ยิง โอ้โอ้โอ้พลังมีพลังมีพลังทุกคนมีพลังโอ้ตรงมาหาเราเลยโอ้สับแล้วหนึ่งจึกสับแล้วหนึ่งจึกเลยทุกคนจึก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 ยิงเลยยิงเลยโอ้โหทำไมตามติดเราขนาดนี้ล่ะเนี่ยเจ้าเฮนรี่จืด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 เฮนรี่ที่สามพระราชาใจเย็นใจเย็นขอร้องใจเย็นกับเราหน่อยอย่านะอย่านะจืดจืดจืดเรายิงเลยตึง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 ยิงเลยตึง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 ต้องพาไปใกล้ประตูให้มากที่สุดตึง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 โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงใจเย็นกับเราหน่อยจืดจืดจืดทุกคนยิงเลยยิงพร้อมกันเลยนะทุกคนนะสุดท้ายแล้วยิงพร้อมกันเลยตึง ตึงเฮนรี่ที่สามเหรอตึงเรียบร้อยตัวระเบิดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรเราไม่ได้จริงๆด้วยตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยมีจระเข้ยักษ์ด้วยทุกคนโอ้โหน่ากลัวจริงๆเพื่อนแล่นเรือไปแล้วเรามีเรือของเราเหมือนกันไปกันเลยดีกว่าจืบไปกันเลยจืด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 ไปเลยไปเลยไปเลยอุ่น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 โอ้ล่องเรือหลบซ้ายหลบขวาหลบเจ้าจระเข้ยักษ์ดีๆนะทุกคนเราคือไก่ทองล่ะไก่ทองเราจะปราบไอ้เข้ยักษ์มาเลยไอ้เข้ตัวน้อยชาละวันเหรอเราไม่กลัวหรอกไม่เท่าไหร่เลยนะจืดจืดจืดข้างหน้าเป็นภูเขานะทุกคนไปกันเลยจืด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 พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเรื่อยๆจืดจืดจืดพุ่งไปเลยปุ้งเราลอยขึ้นมาตรงนี้แล้วโอ้เรือยักษ์เรือเราพังแล้วล่ะทุกคนยูฮู โอ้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 แล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้นี่ไงทุกคนเรามาถึงจุดจบแล้วนะครับยูฮูใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาด้วยก็ดีนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยลาก่อนบ๊ายบายฟิว